สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The Maze Runner ไข้มรณะ ซึ่งนี่ก็เป็นภาค สาม ที่เป็นภาคจบแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูภาค หนึ่ง และภาค สอง เนี่ยแนะนำให้กลับไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะดูภาค สาม ไม่รู้เรื่อง และถ้าทุกคนไปดูมาแล้ว เราไปรับชมรับฟังภาคจบนี้พร้อมๆ กันได้เลยครับ หลังจากที่ชาวทุ่งกำลังหนีหัวซุกหัวซุนอยู่กลางทะเลทรายพร้อมๆ กับหนีผู้ติดเชื้อไวรัสแฟร์ที่มีอาการคล้ายคลึงกับซอมบี้ในภาคก่อน และในเหตุการณ์ภาคนี้จะเล่าถึงเรื่องราว หก เดือนหลัง ที่มินโฮถูกวิกเคนจับตัวไปเพื่อทำการทดลอง และค้นคว้าหายารักษาโรคไวรัสแฟร์ซึ่งตอนนี้พวกวิกเคนก็กำลังเคลื่อนย้ายผู้มีภูมิคุ้มกันด้วยรถไฟ พวกโทมัสและเพื่อนๆที่เตรียมแผนการล่วงหน้ากันมาเป็นอย่างดีเนี่ยจึงเข้าไปช่วยกลุ่มผู้มีภูมิคุ้มกันกลุ่มนี้ แต่ว่าเป้าหมายหลักนั้นก็คือมินโฮที่ถูกจับตัวไปในภาคที่สองนะครับ โดยโทมัสเนี่ยก็ได้ยิงคุ้มกันให้กับวินนะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยทำการระเบิดข้อต่อของรถไฟออก เมื่อตู้รถไฟที่ปลดออกจอดสนิทแล้ว โทมัสก็ได้รีบตามหามินโฮทันที แต่เขาก็ไม่รู้นะครับว่ามินโฮเนี่ยถูกจับไว้ตู้ไหน เขาจึงไล่เคาะไปทีละตู้ ซึ่งคนที่อยู่ข้างในเนี่ยก็ได้ตะโกนร้องให้ช่วยเช่นเดียวกันกับมินโฮนะครับ และเมื่อโทมัสคิดว่ามินโฮอยู่ในตู้นี้ นิวจึงใช้ไฟตัดตู้ออกจากโบกี้ของรถไฟ ส่วนในด้านของฮอเฮและเบนด้าก็ได้ล่อยานของพวกวิกเคนให้มาติดกับ และปล้นยานของพวกนั้นมา จากนั้นฮอเฮก็ได้ขับยานมา และเขาก็ปล่อยตะขอลงไปเกี่ยวตู้ที่คิดว่ามีมินโฮอยู่ข้างใน และพาพวกเขาออกไป จากนั้นฮอเฮก็ได้ปิดเครื่องติดตามจากฮอนี้ และทำให้พวกวิกเคนเนี่ยไม่สามารถตามหาพวกเขาเจอนะครับ และหนังก็ตัดมาที่พวกโทมัสที่เปิดเข้ามาในตู้ได้สำเร็จ แต่เขาก็พบเพียงแค่แอลิสและคนอื่นๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเด็กที่มีภูมิคุ้มกันก็ได้มาตั้งค่ายรวมกันอยู่ที่ข้างทะเลแห่งหนึ่ง โดยมีวินเป็นหัวหน้าและดูแลที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวินเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนว่าจะพาทุกคนเนี่ยล่องเรือไปหาที่อยู่ใหม่ที่ที่วิกเคนเนี่ยมันจะหาพวกเราไม่เจอ จากนั้นโทมัสก็ได้เข้ามาคุยกับแอลิสนะครับ และแอลิสเนี่ยก็ได้บอกว่ามินโฮเนี่ยได้อยู่อีกตู้หนึ่ง ตัดภาพมาที่พวกวิกเคนนะครับที่มันกำลังไล่เช็คเด็กๆอยู่ และพบว่าเด็กๆเนี่ยถูกช่วยไปมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน แล้ววิกเคนก็พบว่าคนที่มาช่วยเด็กๆเนี่ยคือพวกไลท์อาร์มและแจนสันก็ยังได้บอกอีกว่าพวกของโทมัสเนี่ยมันจะต้องกลับมาใหม่แน่ๆ เพราะว่าพวกเขายังไม่ได้ตัวของมินโฮไป จากนั้นโทมัสก็ได้มาประชุมกันนะครับว่าเขานั้นเนี่ยจะไปช่วยมินโฮ แต่ว่าวินเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามีเด็กๆอีกเป็นร้อยที่เขาต้องดูแลอยู่ และบอกว่ามันเสี่ยงมากเกินไป จากนั้นฮอเฮก็ได้พูดถึงเมืองสุดท้าย ที่เป็นฐานปฏิบัติการทั้งหมดของวิกเคนซึ่งตอนที่พวกเขากำลังประชุมกันอยู่เนี่ยพวกวิกเคนมันก็ได้ขับฮอมาตามหาตัวเด็กๆนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบปิดไฟเพื่อไม่ให้พวกนั้นรู้ว่าพวกเขาเนี่ยหลบกันอยู่ที่นี่ ซึ่งโทมัสเนี่ยก็จะแอบไปช่วยมินโฮคนเดียวนะครับแต่ว่านิวและไฟแพรเนี่ยก็รู้ว่าโทมัสจะทำอะไร เขาจึงขอไปด้วย และทั้ง สาม คนก็ได้ขับรถออกไปช่วยมินโฮกัน จากนั้นหนังก็ตัดมาที่พวกวิกเคนกำลังจับตัวของมินโฮไปทดลอง ซึ่งมันก็ทำให้มินโฮเนี่ยคิดว่าเขากลับไปติดในวงกตอีกครั้ง และกำลังวิ่งหนีตัวโศกาอยู่ในอาคาร ก่อนที่เขานั้นจะขยับตัวไม่ได้ และกำลังโดนโศกาจัดการ ซึ่งมันก็ทำให้มินโฮเนี่ยกลัวเป็นอย่างมากนะครับก่อนที่ร่างกายเขาเนี่ยจะหลั่งสารบางอย่างออกมา เพื่อเอาไปสกัดเป็นเซรุ่มต่อไป ตัดภาพมาที่พวกโทมัสที่พวกเขานั้นกำลังจะไปช่วยมินโฮ ซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องขับรถผ่านอุโมงค์ไปนะครับและข้างในเนี่ยมันก็มีแต่พวกแข้งเต็มไปหมด และทั้งสามเนี่ยก็ได้ถูกพวกแข้งวิ่งไล่ตามนะครับจนทำให้รถของพวกเขาเนี่ยคว่ำลง และพวกแข้งเนี่ยมันก็ได้เข้ามาล้อมพวกเขาไว้ทั้งสองทางจนไม่สามารถหนีไปไหนได้ แต่ว่าฮอเฮและเบนด้าเนี่ยก็ขับรถตามเข้ามาและช่วยทั้งสามคนออกไปได้ทันนะครับและเมื่อพวกเขาออกมานอกอุโมงค์ได้สำเร็จ พวกเขาก็พบว่าวงกตที่พวกเขาเคยติดอยู่ในนั้นเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปเป็นอาคารทั้งหมดแล้ว และมีกำแพงสร้างใหม่ที่แน่นหนา และหนังก็ตัดมาที่ดรเพจนะครับที่เขานั้นกำลังประชุมเกี่ยวกับการสกัดเซรุ่มว่ามันใกล้จะได้ผลแล้ว แต่มันก็มีคนค้านนะครับว่าดรเพจนั้นอ่ะเอาทรัพยากรไปใช้มากเกินไป และมันก็ยังไม่สำเร็จสักที พวกเขาเลยคิดว่าควรเอาทรัพยากรไปสร้างเขตปลอดภัยดีกว่า แต่เทริซ่าก็พูดขึ้นมานะครับว่าเขตปลอดภัยเนี่ยมันจะช่วยคนได้แค่กี่คนกัน มันก็แค่ยื้อเวลาไปแค่วันๆเท่านั้น ซึ่งเธอก็ยึดมั่นว่าจะทำต่อให้สำเร็จนะครับ ตัดภาพมาที่พวกของโทมัสนะครับที่เขาได้เข้ามาที่ชุมชนที่อยู่ข้างกำแพง เพื่อหาทางเข้าไปข้างใน แต่ว่าตอนนั้นมันก็ได้มีคนกำลังประท้วงพวกวิกเคนอยู่ และก็ได้มีชายคนหนึงเนี่ยจ้องมาที่โทมัสเหมือนกับรู้จักเขา แต่ว่ามันก็ได้มีโดรนเนี่ยบินมาแถวนั้น และตรวจเจอว่าโทมัสเนี่ยกำลังอยู่ที่หน้าประตู พวกวิกเคนมันเลยไปแจ้งแจนสันนะครับว่าเจอโทมัสเนี่ยอยู่แถวแถวบริเวณหน้ากำแพง ซึ่งพอพวกโทมัสเดินเข้ามาใกล้กำแพงมากขึ้น แจนสันมันก็ได้สั่งเปิดระบบอาวุธ และยิงใส่พวกเขาจนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีกันไป แต่วิ่งไปได้สักพักเขาก็โดนชายกลุ่มหนึ่งจับตัวไป ซึ่งคนที่จับตัวพวกโทมัสมาเนี่ยเขาก็ได้บอกนะครับว่าพวกเราเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกัน และเขาก็ทำการถอดหน้ากากออกมา และนั่นก็เป็นแกรี่นะครับทำให้โทมัสที่เห็นเนี่ยโกรธมากและเข้าไปซัดหน้าแกรี่หนึ่งที เพราะว่าแกรี่เนี่ยจะฆ่าโทมัสตอนที่เขาเนี่ยอยู่ในวงกตก่อนที่จะได้นิวมาห้ามไว้เลยบอกว่าตอนนั้นแกรี่เนี่ยโดนโศกาต่อยเขาเลยไม่เป็นตัวของตัวเอง และที่แกรี่รอดมาได้เนี่ยก็เพราะว่าเขามีคนมาช่วยเขาไว้ และเห็นว่าเขามีภูมิคุ้มกันเลยให้เขามาอยู่ที่นี่ด้วย จากนั้นแกรี่ก็ถามว่าพวกนายมาทำอะไรกันที่นี่ ก่อนที่นิวจะบอกนะครับว่ามินโฮน่ะโดนจับตัวไป และพวกเขาเนี่ยต้องการเข้าไปช่วยมินโฮ แกรี่เลยบอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถพาพวกโทมัสเข้าไปในกำแพงได้ จากนั้นแกรี่ก็พาโทมัสไปหาลอเรนที่เป็นคนคุมที่นี่ และโทมัสก็ได้บอกว่าเขาต้องการเข้าไปข้างใน ลอเรนจึงตอบกลับไปว่าเราสามารถเข้าไปในกำแพงได้ แต่ไม่สามารถเข้าไปถึงวิกเคนได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าลอเรนเนี่ยเขาได้รับเชื้อหรือว่าติดเชื้อนั่นเอง ซึ่งครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยก็เป็นคน แต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ได้กลายเป็นพวกแข้งไปแล้วนะครับ และเขาก็ยังได้บอกอีกว่าเขาจะให้เข้าไปในกำแพงได้แค่สองคน และคนที่เหลือเนี่ยก็ให้รออยู่ที่นี่เป็นตัวประกัน โทมัสที่ไม่มีทางเลือกก็ตอบตกลงไป และคนที่จะเข้าไปในกำแพงเนี่ยก็มีแกรี่ โทมัส และนิวนะครับ ซึ่งก่อนที่จะลงไปในท่อระบายน้ำเนี่ยนิวก็เริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ตัดภาพมาที่เทริซ่าที่เธอนั้นได้ทดลองฉีดเซรุ่มกับเด็กที่ติดเชื้อคนหนึ่งไป ซึ่งพอฉีดเข้าไปเนี่ยเด็กคนนั้นก็มีอาการดีขึ้น จากนั้นแจนสันก็ได้เข้ามาคุยกับดรเพจเรื่องโทมัสที่ยังไม่ตาย และพวกเขาคิดว่าโทมัสเนี่ยจะต้องเข้ามาที่นี่แน่ๆ ดรเพจเลยสั่งให้แจนสันเนี่ยเพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยทั่วเมืองเพื่อไม่ให้โทมัสเข้ามาได้ แต่ว่าโทมัสเนี่ยก็เข้ามาได้แล้วนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมันก็มีการประกาศเคอร์ฟิวทำให้พวกเขาเนี่ยต้องรีบหลบกันก่อนที่จะปีนขึ้นไปบนกำแพงเพื่อดูอะไรบางอย่าง และแกรี่เนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าลอเรนซ์เนี่ยพยายามหาทางเข้าที่นี่มาหลายปี ซึ่งที่นี่เนี่ยมันก็มีทหารยั้วเยี้ยไปหมด อีกทั้งยังมีระบบรักษาความปลอดภัยทุกจุด และระบบตรวจจับทุกชั้น ซึ่งทางเดียวที่จะเข้าไปที่นี่ได้ก็คือเทริซ่านะครับ โดยแกรี่เนี่ยมันก็บอกนะครับว่าแผนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกใจนายเท่าไหร่ ก่อนที่ทั้งหมดจะกลับออกมาแล้วมานั่งวางแผนกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้เถียงกันไปมานะครับว่าเทริซ่าเนี่ยเป็นคนทำให้เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ และทำให้มินโฮถูกจับตัวไป และนิวก็โมโหขึ้นมานะครับและบอกว่าโทมัสเนี่ยยังแคร์เทริซ่าอยู่ใช่ไหมก่อนที่เขาจะขอโทษทุกคนและเดินออกไปข้างนอก และโทมัสก็ตามนิวออกมา ซึ่งโทมัสก็พบว่านิวเนี่ยติดเชื้อไวรัสแฟร์ซึ่งนิวก็บอกนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาเราจะต้องไปช่วยมินโฮและพาเขาออกมาให้ได้ และตอนนี้หนังก็ตัดมาที่เทริซ่าและมินโฮกำลังคุยกันอยู่นะครับซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่ามินโฮเนี่ยสามารถช่วยเด็กคนนี้ได้ และมันก็เริ่มได้ผลแล้ว ซึ่งมินโฮเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับก่อนที่จะบอกว่าเทริซ่าเนี่ยทรยศและก็เข้าไปอัดเธอ แต่ว่าก็โดนผู้คุมเนี่ยแยกออกมาก่อนนะครับจากนั้นก็มีผู้ช่วยคนหนึ่งเดินมาตามเทริซ่าให้ไปที่ห้องแลบและเธอก็พบว่าเซรุ่มที่ฉีดให้กับเด็กคนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผล ก่อนที่เทริซ่าเนี่ยจะเสียใจมากและเดินออกมาจากวิกเคนซึ่งตอนนั้นในกำแพงเนี่ยมันก็เริ่มมีคนติดเชื้อไวรัสแฟร์เข้าแล้วนะครับและระหว่างที่เทริซ่ายืนรอรถอยู่ เขาก็ได้มองเห็นโทมัสที่ยืนรออยู่อีกฝั่ง และโทมัสนั้นก็ได้เดินหนีไป แต่ว่าเทริซ่าเนี่ยก็ได้ตามโทมัสมาด้วยนะครับและโทมัสก็ได้ถามกับเทริซ่าว่าเธอเสียใจบ้างไหมกับเรื่องที่เธอทำกับพวกเรา ซึ่งเทริซ่าเนี่ยก็ตอบไปนะครับว่าเขาเนี่ยคิดว่าเขาทำในสิ่งที่ถูก จากนั้นแกรี่ก็จับตัวเทริซ่าไป และหนังก็ตัดมาที่แจนสันและดรเพจนั้นได้เข้ามาคุยกัน เรื่องไวรัสที่สามารถแพร่ไปในอากาศได้ ซึ่งนั่นมันก็แปลว่าเชื้อไวรัสเนี่ยสามารถเข้ามาในกำแพงได้นะครับ ซึ่งคนที่ยังไม่ติดเชื้อเนี่ยก็จะออกอาการภายใน หนึ่ง เดือน แต่แจนสันมันก็บอกว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ และจะย้ายไปอยู่ในที่ safe zone ใหม่ พร้อมกับคนที่มีภูมิคุ้มกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยดรเพจก็เริ่มยอมรับความพ่ายแพ้แล้วนะครับ ตัดภาพมาที่เทริซ่าที่เธอถูกจับตัวมา จากนั้นแกรี่ก็ได้ถามกับเทริซ่านะครับว่ามินโฮอยู่ไหน ซึ่งเทริซ่าเนี่ยก็ได้บอกกลับมานะครับว่าพวกเขาเนี่ยผ่านไปไม่ได้หรอก เพราะชั้นที่มินโฮอยู่นั้นน่ะมันเป็นเขตหวงห้าม และมันต้องสแกนนิ้วผ่านเข้าไปเท่านั้น และยังไงโทมัสก็ผ่านเข้าไปไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าเขานั้นถูกฝังชิปของวิกเคนอยู่ที่ต้นคอ จากนั้นโทมัสก็ได้ให้เทริซ่าผ่าเอาชิปที่ฝังอยู่ที่ต้นคอออกให้ และระหว่างนั้นเทริซ่าก็ได้ถามโทมัสนะครับว่าเบนด้าเนี่ยได้เซรุ่มมาจากไหน ทำไมเธอถึงยังดูเป็นคนปกติทั้งที่เธอเนี่ยควรจะแปลงสภาพเป็นพวกแข้งไปแล้วแต่โทมัสเนี่ยก็ไม่ได้ตอบนะครับจากนั้นพวกโทมัสเนี่ยก็ได้ปลอมตัวไปเป็นทหารของพวกวิกเคนก่อนที่จะบุกเข้าไปพร้อมกับเทริซ่าส่วนทางด้านไฟแพนเนี่ยก็ได้บุกไปคุมเคนได้สำเร็จส่วนเบนด้าก็กำลังหาทางเข้าไปเอารถบัสที่นั่นส่วนโทมัสแกรี่และนิวเนี่ยตอนนี้เขาก็สามารถผ่านเข้าไปได้สำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่าระบบภาพมันรวนและก็ได้มีทหารนายหนึ่งอาสาจะออกไปดูให้แต่พอพวกเขาเปิดประตูออกมาเนี่ยพวกโทมัสก็ได้บุกเข้ามายิงพวกเขาจนหมดก่อนที่จะช่วยเด็กๆและคนที่มีภูมิคุ้มกันออกมาแต่ว่าในนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีมินโฮอีกนะครับก่อนที่จะให้เทริซ่าเนี่ยไปเช็คและพบว่ามินโฮนั้นถูกย้ายไปที่ตึกแพทย์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตึกและพวกเขาจึงรีบไปที่นั่นทันทีซึ่งระหว่างที่พวกโทมัสกำลังขึ้นลิฟต์ไปที่ตึกแพทย์เนี่ยแจนสันมันก็ดันเข้ามาในลิฟต์ด้วยพอดีนะครับแล้วแจนสันมันก็ได้บอกกับเทริซ่าว่าโทมัสเนี่ยได้บุกมาที่นี่แล้วและถ้าเกิดโทมัสติดต่อมาหาเธอเนี่ยเขาหวังว่าเธอจะติดต่อไปหาเขาเป็นคนแรกเมื่อถึงชั้นที่มินโฮอยู่พวกโทมัสก็ได้เดินออกมาจากลิฟต์แต่ระหว่างทางเนี่ยเทริซ่าก็ได้บอกนะครับถึงมีเซรุ่มเนี่ยมันก็ช่วยนิวไม่ได้พร้อมยังบอกอีกว่ามันมีบางอย่างในเลือดของโทมัสที่เธอยังศึกษาไม่เข้าใจแต่เทริซ่าเนี่ยก็ตื้อไม่เลิกนะครับจนทำให้โทมัสโมโหและบอกว่ามันไม่มียารักษาอะไรทั้งนั้นจากนั้นแจนสันและพวกก็ได้โผล่มาพร้อมกับเล็งปืนไปที่พวกของโทมัสซึ่งโทมัสเนี่ยมันก็จับตัวเทริซ่าเป็นตัวประกันนะครับแต่แจนสันมันก็รู้ว่ายังไงโทมัสก็ไม่ยิงเทริซ่าหรอกก่อนที่เทริซ่าเนี่ยจะตัดสินใจผลักโทมัสและนิวเข้าไปในอีกห้องหนึ่งและก็ทำการล็อกประตูไว้ซึ่งมันก็ทำให้พวกโทมัสเนี่ยรอดจากแจนสันมาได้นะครับตัดภาพมาที่แกรี่ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังพาเด็กๆหนีออกมาหาเบนด้าที่ขับรถมารอรับเมื่อเบนด้ารับเด็กๆแล้วเขาก็ได้ขับรถพาเด็กๆฝ่าทหารหนีออกมาตัดภาพมาที่โทมัสและนิวนะครับที่กำลังหนีไอ้พวกแจนสันอยู่เขาก็ได้วิ่งมาเจอเข้ากับด็อกเตอร์เพจจากนั้นเขาก็ได้เล็งปืนไปหาเธอแต่ว่าแจนสันเนี่ยมันก็เข้ามาเจอก่อนและก็ได้ยิงพวกโทมัสกับนิวไปและนั่นมันก็ทำให้พวกเขาต้องรีบหนีต่อนะครับซึ่งระหว่างทางหนีเนี่ยโทมัสก็ได้เรียกชื่อมินโฮไปด้วยซึ่งมินโฮที่ได้ยินเสียงของโทมัสและก็รู้ว่าโทมัสกำลังมาช่วยเขาก็ได้แกล้งสลบและตอนที่หมอกำลังจะฉีดยาสลบอีกชุดให้กับมินโฮเนี่ยมินโฮก็ได้เอามีดปักไปที่ขาของหมอและก็จัดการทุกคนในห้องนั้นก่อนที่จะหนีออกมาและตอนนั้นโทมัสกับนิวเนี่ยที่กระสุนหมดก็ได้ถูกพวกลูกน้องของแจนสันเนี่ยเอาปืนจ่อไว้แต่ว่ามินโฮก็ได้เข้ามาช่วยทั้งคู่ไว้ได้ทันนะครับซึ่งมินโฮเนี่ยก็ได้ถามว่านี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมก่อนที่พวกเขาจะหนีกันต่อซึ่งไอ้พวกแจนสันเนี่ยมันก็ได้ไล่ยิงพวกเขาจนทำให้พวกเขาเนี่ยต้องหนีไปหลบอยู่ในห้องห้องหนึ่งและก็ล็อกห้องเอาไว้แต่แจนสันเนี่ยมันก็ได้ให้ลูกน้องของมันเนี่ยไปเอาเลื่อยมาตัดประตูออกนะครับก่อนที่โทมัสจะคิดแผนออกและได้ใช้ถังทุบกระจกจนแตกและพวกเขาทั้งสามคนก็กระโดดลงมาที่สระน้ำข้างล่างแต่พอขึ้นมาจากน้ำได้เนี่ยพวกลูกน้องของแจนสันเนี่ยมันก็ได้ใช้ปืนจ่อมาที่ทั้งสามคนอีกแล้วนะครับแต่ว่าแกรี่ที่ปลอมตัวเป็นพวกมันเนี่ยก็ได้จัดการพวกมันลงไปได้แบบ ชิวๆและก็ตัดภาพมาที่แจนสันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ประกาศกฎอัยการศึกเพื่อไม่ให้ใครหนีออกไปจากที่นี่ได้พร้อมกับส่งลูกน้องของเขาเนี่ยไปล่าตัวพวกโทมัสมาและตอนนี้เบนด้าก็กำลังซิ่งรถบัสพาเด็กๆหนีจากพวกวิกเคนอยู่นะครับแต่สุดท้ายเบนด้าเนี่ยก็จนมุมและถูกพวกมันล้อมไว้หมดและช่วงที่เธอลงมาจากรถเนี่ยเธอก็ได้ยิงพลุเพื่อส่งสัญญาณและบอกตำแหน่งให้กับไฟแพนทราบจากนั้นไฟแพนที่ทราบตำแหน่งของพวกเด็กๆก็ได้ใช้เครนยกรถบัสขึ้นมาแต่ยกไปได้สักพักหนึ่งสลิงที่เกี่ยวกับตัวรถเนี่ยมันก็กำลังจะหลุดออกทำให้ไฟแพนเนี่ยต้องรีบวางรถบัสลงส่วนเบนด้าและพวกเด็กๆเนี่ยก็รอดตายมาได้นะครับซึ่งตอนนี้แจนสันก็รู้แล้วว่าพวกโทมัสยังไม่สามารถออกไปนอกกำแพงได้พวกมันจึงสั่งตามล่าตัวโทมัสต่อและหนังก็ตัดภาพมาที่พวกโทมัสที่กำลังหลบกันอยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ยนิวก็เริ่มอาการไม่ค่อยดีอีกแล้วนะครับแล้วก็ตัดภาพไปที่เทลิซ่าที่เธอกำลังทดลองเลือดของโทมัสอยู่ในแลบเพื่อหาคำตอบที่เธอยังสงสัยซึ่งเธอก็ดูเหมือนจะได้คำตอบแล้วนะครับเมื่อพวกเบนด้าและไฟแพนพาพวกเด็กๆกลับมาพวกเขาก็พบว่าลอเรนนั้นได้หายตัวกันไปหมดแล้วซึ่งลอเรนเนี่ยมันก็ได้พาทุกคนบุกเข้าไปในกำแพงนะครับพวกวิกเคนที่เห็นเนี่ยมันก็กำลังจะเปิดระบบอาวุธแต่ว่าระบบอาวุธเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้ซึ่งลอเรนเนี่ยก็ได้ทำการระเบิดกำแพงและบุกเข้ามาข้างในได้สำเร็จและพวกเขาเนี่ยก็ทั้งเผาและก็ระเบิดเมืองนี้จนเละเทะไปหมดจากนั้นโทมัสเลยวอไปหาเบนด้าและให้เธอเนี่ยพาคนอื่นๆหนีไปแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ไปนะครับพร้อมบอกว่าเธอจะเข้าไปช่วยพวกโทมัสและให้พวกเขาเนี่ยไปเจอกันที่อุโมงค์และวินก็ได้ขับฮอเพื่อไปรับพวกโทมัสที่ติดอยู่ข้างในนะครับและภาพก็ตัดมาที่นิวซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มกลายเป็นแข็งมากขึ้นไปทุกที่โทมัสเลยบอกให้มินโฮเนี่ยวิ่งไปเอาเซรุ่มมาพร้อมกับให้แกรี่เนี่ยไปคุ้มกันมินโฮด้วยจากนั้นนิวก็ได้ถอดสร้อยให้กับโทมัสไว้นะครับซึ่งโทมัสเนี่ยเขาก็บอกให้นิวเข้มแข็งไว้และเขาจะพานิวออกไปจากที่นี่แล้วจู่ๆเทเลซ่าก็ได้ประกาศในไมค์ว่าโทมัสสามารถช่วยนิวได้เพราะเลือดของเขาและยังได้บอกอีกว่าที่เบนด้าหายป่วยเนี่ยมันก็เป็นเพราะโทมัสและเทเลซ่าเนี่ยก็อยากให้โทมัสกลับมาหาเธอที่แลบเพื่อจะจัดการเรื่องนี้ให้มันจบได้สักทีแต่ว่าตอนนั้นไฟมันก็ดับไปนะครับและนิวตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นพวกแข็งไปแล้วและเข้ามาจัดการกับโทมัสซึ่งนิวเนี่ยที่ยังพอมีสติเขาก็ได้บอกให้โทมัสเนี่ยฆ่าเขาและตอนนั้นเนี่ยนิวก็ได้หยิบมีดออกมาและฟันไปที่โทมัสและช่วงที่ทั้งคู่ต่อสู้กันนิวก็ได้พลาดและทำให้มีดปักมาที่ตัวเขาและเขานั้นก็ได้ล้มลงซึ่งฉากนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าโคตรเศร้าเพราะใครที่ติดตามมาตั้งแต่ภาคหนึ่งเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าพวกเขาเนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามากขนาดไหนจากนั้นเบนด้ามินโฮและแกรี่ก็กลับมานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เสียใจมากที่มาช่วยนิวไว้ไม่ทันจากนั้นโทมัสก็ได้เดินเข้ามาหาเอวาเพจพร้อมกับถามว่ามันจริงไหมเขาช่วยนิวได้จริงเหรอจากนั้นเอวาเพจก็ตอบกลับมานะครับว่าเธอช่วยทุกคนได้แต่ว่าแจนสันเนี่ยมันก็ได้เข้ามาข้างหลังและยิงด็อกเตอร์เพจตายไปทันทีนะครับซึ่งระหว่างนั้นโทมัสก็ได้สลบไป เมื่อโทมัสฟื้นขึ้นมาเขาก็พบว่าเขาถูกจับมัดไว้อยู่นะครับและเมื่อเทเลซ่าเนี่ยสกัดเซรุ่มได้สำเร็จแจนสันมันก็เอาไปนะครับและแจนสันเนี่ยมันก็จะฉีดเข้าไปที่ตัวของมัน เนื่องจากว่าแจนสันเนี่ยก็ได้รับไวรัสแฟร์มาเช่นกัน แต่ว่าเทเลซ่าเนี่ยก็ได้เอาขวดฟาดไปที่หัวของแจนสันจนล้มลงนะครับและเธอเนี่ยก็ได้แก้มัดให้กับโทมัสแต่ว่าแจนสันเนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาก่อนและจัดการกับเธอ และเมื่อโทมัสหลุดออกมาได้ เขาก็ได้ไปต่อสู้กับแจนสันทันที และตอนช่วงที่โทมัสพลาดท่าเนี่ยไอแจนสันมันก็จะยิงโทมัสนะครับแต่ว่าพวกลูกน้องของลอเรนเนี่ยมันก็ได้ยิงระเบิดเข้ามาที่ตึกก่อน จนทำให้แจนสันเนี่ยมันกระเด็นล้มลง จนทำให้โทมัสและเทลิซ่าเนี่ยใช้จังหวะนั้นในการหนีออกมา แต่ว่าเจนสันเนี่ยมันก็ได้ยิงพวกเขาไปหลายนัดนะครับซึ่งโทมัสเนี่ยก็โดนยิงด้วยตอนนี้ และพวกเขาเนี่ยก็หนีมาแอบกันในห้องแลบแต่ว่าแจนสันมันก็ตามมาและหาพวกเขาจนเจอ และช่วงที่แจนสันจะยิงเทเลซ่าโทมัสมันก็ได้ขว้างอะไรบางอย่างไปโดนตู้ที่ขังพวกแคงไว้ก่อนที่ตู้นั้นจะแตกและพวกแคงก็หลุดออกมาจัดการกับแจนสันจนตาย จากนั้นโทมัสและเทลิซ่าเนี่ยก็ได้รีบหนีออกมาจากตึกกันและขึ้นไปที่ดาดฟ้า ซึ่งโทมัสเนี่ยก็เริ่มอาการแย่แล้วนะครับก่อนที่ฮอเฮเนี่ยจะขับฮอมาช่วยพวกเขา แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ช่วยโทมัสไว้ได้แค่คนเดียว และตึกก็ถล่มลงไปพร้อมกับเทลิซ่าและหนังก็ตัดภาพมาที่ตอนโทมัสฟื้นขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้พากันย้ายมาอยู่ที่ใหม่ และวินก็ได้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านหลังใหม่ ที่ที่พวกเขาเรียกกันว่า Safe Haven จากนั้นมินโฮก็ได้ยื่นสร้อยของนิวไปให้กับโทมัส ซึ่งโทมัสได้เห็นกระดาษบางอย่างที่อยู่ในสร้อย เขาจึงหยิบมันออกมาอ่าน ซึ่งในกระดาษเนี่ยนิวก็ได้เขียนเรื่องราวต่างๆ ถึงโทมัสที่พวกเขาสองคนเคยฝ่าฟันร่วมกันมา ซึ่งโทมัสที่ได้อ่านเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับ จากนั้นโทมัสก็ได้เดินไปสลักชื่อนิวและเทลิซ่าบนแท่นหิน และก็เก็บเรื่องราวดีๆ ที่พวกเขาเคยผ่านร่วมกันมาไว้ในความทรงจำและหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ ภาคนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าทำผมน้ำตาซึมไปหลายตอนเลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าใครที่ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยน่าจะได้เห็นความรักความผูกพันของพวกเขาที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ด้วยกันมา และหากในวันนี้ผมพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดทุกคนชื่นชอบผลงานการสปอยของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ